ส่วนต่อมา bit สำหรับ bit ที่ให้มาจะเป็น bit Rush นะครับ ซึ่งเป็น bit ที่ส่วนปลายมีลักษณะแบนถูกออกแบบมาให้เป็น bit สายโจมตีครับ แต่ความพิเศษของ bit นี้ก็คือเป็น bit ที่เวลาวิ่งตีแล้วเสียแรงตอนขึ้น Extreme Line น้อยกว่า bit อื่นๆครับ เนื่องจากอัตราทดเกียร์จะทดมาให้เล็กกว่า bit อื่นๆครับ ลองนึกภาพตามเวลาที่เราปั่นจักรยานแล้วเฟืองท้ายถูก fix เอาไว้ที่เกียร์เดิม จากนั้นลองปั่นเทียบระหว่างเวลาที่ปั่นด้วยจานหน้าขนาดใหญ่และขนาดเล็กเทียบกัน เราจะรู้สึกได้ทันทีเลยครับว่าเฟืองขนาดเล็กใช้แรงในการปั่นน้อยกว่า จึงเป็นเหตุผลทำให้เวลาที่ใช้ Rush ขึ้น Extreme Line แล้วจะใช้แรงในการไต่ควงมาตีน้อยกว่า bit อื่นๆ ซึ่งจะทำให้เสียแรงตอนควงน้อยกว่าครับ นอกจากนี้แล้วยังทำให้ความเร็วปลายไม่ไหลแรงจนเกินไปลดโอกาสที่จะวิ่งแรงเกินไปแล้วออกเองด้วยครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า bit Rush เนี่ยเป็น bit meta แนะนำให้มีติดไว้กันทุกคนนะครับ ใครที่เล่น Phoenix แล้วรู้สึกว่าคุมยากวิ่งออกเองบ่อยๆ ก็ลองหา bit Rush มาใส่เล่นกันดูนะครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่า Run Dagger นี่ก็เป็นเบที่น่ามีติดไว้ตัวหนึ่งเลยครับ เบลดออกมาได้น่าสนใจและ bit เองก็สามารถนำไปปรับใช้กับตัวอื่นได้หลากหลายทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยน combo ที่จะเอาไปเล่นให้เข้ากับวิธีการ